วันที่ 20 พฤษภาคม 2556 นายพนายสุวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด เป็นประธานเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ประจำสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด ประจำปี 2556 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-22 พฤษภาคม 2556 ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย เพื่อทบทวนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ประจำสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด และเพื่อเพิ่มทักษะความรู้ความเข้าใจ งานการเงินการบัญชี และการพัสดุของเหล่ากาชาดจังหวัด รวมถึงงานแผนงาน โครงการของเหล่ากาชาดจังหวัด เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของสภากาชาดไทย โดยจัดให้มีการบรรยายในหัวข้อต่างๆ รวมถึงกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ประจำสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด และสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ชลิตากิติพัฒน์รายงาน